Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz nine channel. Let's go, let's go.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม The Battle Cats นะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันที่ด่าน เรื่องราวในตำนานนะครับ ชื่อด่านว่า Battle Royale นะครับ <laughs> Battle Royale โอเค ก็ ด่านแรกนะครับ พระนางเจ้าชานม <laughs> รู้ไหมว่าชานมเนี่ยคือชื่อน้องหมาผมเนี่ย <laughs> อ่ะลุยครับ พระนางเจ้าชานม เปิดมาเจอธาตุเทพ ไม่ได้เอา ราเมนมา แคนแคนตบได้ไหมปะมันพุ่งชนก่อนวะ แคนแคนตบอืมไม่ตายด้วย ตบตบแคนแคนตบไม่ทัน นี่มันกระแทกเป็นพื้นที่เหรอ กระแทกสองทีก็ไม่ตุยครับ เอาแล้ว ฉันจะทำอย่างไรอ่ะ เดี๋ยวเจอ อ่า แมวส่งของ ด่านแรกด่านแรกเปิดมาเจอธาตุเทพเลยทุกคนลูกเจี๊ยบเทพ ตบอือหือมันตบเราก่อนมันจิกไวกว่าเห็นปะมันจิกแบบเดี๋ยวตัวนั้นจิกเดี๋ยวตัวนี้จิกไงมันมันไม่ได้จิกพร้อมกันนะ ธาตุดำโผล่มาแล้ว เคสลี่นั่นแหละ โดนไหมอะ อืมแน่เรียบร้อย ป้อมแตกก่อนแน่นอนแบบนี้ ต้องจัดการให้ได้นะครับ ช่วงนี้ต้องมาเล่นด่านเรื่องราวในตำนานก่อนนะทุกคนนะ ระหว่างที่เรากำลังตามเก็บสมบัติสีทองนะครับในด่านพระเจ้าแมวสองนะ แล้วก็ด่านตำนานอื่นๆก็เล่นจนไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วนะครับเพราะว่าเล่นไม่ผ่าน ไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรเล่นนะเล่นไม่ผ่านเดี๋ยวพรุ่งนี้ วันนี้มันหมด อีเวนต์ไอ้นี่แล้วนี่ ให้เก็บกระปุกวิญญาณนะขวดวิญญาณนะนะพรุ่งนี้จะมีอะไรเข้ามาก็ไม่รู้เหมือนกัน ไปลุยกันต่อครับสู้อย่างโกรธเกรี้ยวอ่าโหเห็นช้างแวบๆช้างดำสองตัวเหรอ เอ่อ สะสมเหรียญครับ รอเหรียญครบเต็มตัวปล่อยไปเลย <laughs> เมื่อส่งพิซซ่านะครับ damage มหาศาลกับธาตุดำ แต่ไม่แน่ใจว่าถ้าเจอช้างสามตัวแบบนี้เราจะตุยก่อนหรือเปล่า แต่ก็น่าจะถึกในระดับหนึ่งแหละเพราะว่ามันเป็นด่านที่สองของด่านนี้ด้วยนะ โอ้โหโดนฟาดกระเด็นนะ เดี๋ยวเจออิซานากิ อืมโห ไม่สะ ไม่สะทกสะท้าน เฮ้ยเฮ้ยช้างตัวที่สี่มาแล้ว ต้องไม่กระเด็นเลยอะ เกินไป อือหือ อิซานากิ สามตูมันก็ยังไม่ไปครับ เออ นี่เจอ เจอแมวส่งของหน่อย อาจารย์นี่แน่ โอเค ช้างปิวแล้วครับ แต่ช้างดำนี่ค่อนข้างถึกเนาะ ดีนะว่าเอา อิซานากิมาตูมนะครับ เจอทั้งผี เจอทั้งหอก เจอทั้งดาบ แต่ที่สามครับ เพลงสุดแย่ เกี่ยวอะไรกับด่านนี้ เพลงสุดแย่นะครับ เดี๋ยวเราเอาแคนแคนไปตบ เก็บเหรียญก่อนแล้วกัน นี่ป้าบ ขึ้นมาพันหนึ่ง ตบต่อ นี่ ผมว่าผมจะเรียกเคสลี่ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยๆทยอย เรียกเพิ่มครับ ไม่แน่ใจว่าด่านนี้มีอะไรหรือเปล่านะ แคสลี่ตบ นั่นแหละ โอ้โหมาเดี๋ยว แล้วไม่ได้เอาไอ้นี่มา ไม่ได้เอาตัวติดคลีมาเลยอะ เอาไงดี จะกดออกก่อนดีไหม เพราะว่าเลือดแรดนี่น่าจะเยอะครับ ถ้าโดนงัดแบบนี้ผมว่ากดออกแล้วไปเอาทอร์นาโดมาดีกว่า ไม่ไหวทุกคนเนี่ย แบบเนี้ยแมวเรา เสียท่าแน่ๆ เดี๋ยวขอเอาตัวออกหนึ่งตัวนะครับ ไป เอาแมวทอร์นาโดเข้าทีม อยู่ไหนอะ ฮัลโหล เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ผิดผิดผิด อันนี้ อันนี้ อยู่ท้ายๆเนาะ เฮ้ย แต่แมว super rare เรามีเยอะเหลือเกินเนาะ เพลงสุดแย่ ไป ลุย ค่อยๆกระดึบไปครับ เอาเซรอบนี้ เรามีทอร์นาโดนะ ปล่อยไปก่อนเลยแล้วกันนะ คือไม่รู้ไงว่า คือเราไม่รู้ไงว่า เวลาเล่นครั้งแรกของแต่ละด่านนะ ด่านไหนมันจะมีโลหะบ้าง มันเลยทำให้เราเสียพลังงานไปเลยเท่าไหร่ แปดสิบ มั้ง ด่านนี้ มันเหลืออะไรบ้างครับ ตอนนี้คือแมวที่ drop ในด่าน เรื่องราวในตำนานนะผมมีตัวอะไรบ้างแล้วนะ อูรูรุน อ่า แล้วก็ที่ได้มาล่าสุดก็คือเนียน เนียน เนียนตัวเล็กอะเนียนนับ ตัวต่อไปก็คือน่าจะเป็น สาวน้อย ใช่ไหม หนูน้อยหมวกแดงที่มันยิงบาซูก้า แล้วหลังจาก สาวน้อยหมวกแดงแล้วยังมีตัวอื่นอีกไหมอะ ซึ่ง นั่นแหละครับ เราก็คงต้องเล่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวถ้าไม่มีคลิปอะไรจะลงก็คงเล่นในด่านเรื่องราวแห่งตำนานต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะจบนะ ระหว่างที่เรา เตรียมตัวที่จะสู้กับพระเจ้าแมวสองอีกครั้งหนึ่ง นะครับ แต่มันเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆนะ บางด่านนี่สู้ไม่ไหวจริงๆอ่ะ มันต้องใช้เทคนิคในการสู้เพิ่มมั้ง กับดักคนขี้ขลาด ยังไงก็เอาแคนแคนไปก่อนแล้วกัน ให้แคนแคนตบเพื่อที่จะเอาเงินก่อน จระเข้ จระเข้ตัวที่สาม สี่ ฝูง <laughs> เดี๋ยวที่นี่ฟาร์มจระเข้หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย เอ้ย อื้อหือกัด ตบ อย่าบอกนะว่านี่คือฟาร์มจระเข้ ไม่ได้แล้วต้องเอาแมวส่งของแล้วครับ แคนแคนตบไม่น่าทัน แคนแคนมัน damage เดียวไง แต่ว่าแมวส่งของมัน damage พื้นที่ นี่เนี่ยถ้าธรรมดาเยอะนักใช่ไหม ได้เลย ต้องย่องตบ แล้ว อือหืออ๋อถ้าธรรมดา สบาย ต้องย่องลุย นี่เอาปืน จะต้องทำป้อมปืนให้ดีกว่านี้ด้วยนะ ตอนนี้กำลัง กำลังปั้นป้อมปืนอยู่นะทุกคน ปั้นไปหลายอันแล้วครับ ก็ต้องมาเก็บของในด่านตำนานนี้นะ เพื่อจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เอาเอา skill พิเศษของป้อมปืนอะ ผมไปอ่านอยู่นะ บางทีมันก็มีแบบ ขุดซอมบี้ขึ้นมาจากพื้นดินใช่ไหม ยิงเทพชะลอยาวนานอะไรแบบนี้ครับ ต้องปลดล็อกก่อน แต่ช่วงนี้ก็คือใช้ปืนอันนี้อันเดียวเลย <laughs> ปืนยิงธรรมดาเนี่ย เทวเทวทันมืด อ่ะมา ไอตัวนี้มันกระแทกได้ นี่เนี่ยแคนแคน เทวทันมืด ธาตุมืดหรือเปล่าเนี่ย ธาตุดำไหม ตบป้า บันแดงและราชาปีศาจสีดำครับ เอาดิมา ฉันว่าฉันต้องรอดนะ ถ้าฉันไม่รอดก็ก็คือไม่รอด มันเดี๋ยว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  แรงไป เอาเอาเอาแมวส่งของก่อน อืม แมวส่งของขออีกรอบได้ไหม ไปไปส่งแมวส่งของก่อนครับ ไม่ได้นะจะพลาดแบบนี้ไม่ได้นะคือมันตบแรงกระแทกไป เธอใจเย็นๆใจเย็นเดี๋ยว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 ป้อมจะแตก เฮ้ย ตอนนี้ปล่อยอะไรได้ปล่อยก่อนละแมวส่งเฮ้ยเฮ้ยป้อมอือหือ เอาทอร์นาโดออกก่อน เอาแมวซูชิ อยู่ไหน เอ่อ เดี๋ยวนะ นี่ แมวเทมปุระครับ แล้วก็นี่ไป ลุย ส่งตรงไปเลย ฉันต้องชนะอ่ะนะ ใช่เอ๊ะ เดี๋ยวนะ แมวเทมปุระมันล่างสองไม่ใช่เหรอวะ ไม่สิต้องแมวซูชิ สงสัยผมไปกดใช้ เขาเรียกว่าอะไรใช้กองทัพแมวเก่าจากด่านไหนสักด่านแน่ๆเลยเนี่ยแล้วลืมเปลี่ยนกลับไปเป็นร่างสามชัวร์ ชัวร์ป้าบอ่ะไม่เป็นไรได้เหมือนกัน ชะลอหน่อยยังไงนี่ คือตอนนี้เราเอาธาตุแดงจัดการไปก่อนครับเดี๋ยวธาตุดำค่อยว่ากันเอาอิซานากิ ตบได้ และส่วนใหญ่เป็นแบบนี้บ่อยเลยนะแบบไปก๊อปกองทัพเดิมมาครับจากด่านไหนสักด่านมาใช่ไหมเล่นด่านนั้นอยู่ แล้วบางด่านเงี้ยสมัยก่อนนะเราเล่นเรา อ่า แมวเราบางตัวยังไม่ได้วิวัฒน์ร่างสามอะ แล้วพอตอนนี้เราวิวัฒน์ไปแล้วแต่ว่าเราใช้กองทัพเดิมมันก็ยังเป็นร่างสองเหมือนเดิม <laughs> ไม่ได้แปลงกลับมา เฮ้ยแต่โอเคได้อยู่ สู้ได้อยู่ เอ้ยอืม ถ้าจัดการมันบันแดงได้ก็คือ ได้อยู่นะ จงเชื่อมั่นนี่ไงเรียบร้อยไป พอธาตุแดงจัดการเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต่อด้วยธาตุดำครับ เอาอิซานากิไปตบ เอาตองยองไปช่วยด้วยปะ เพราะเคสลี่ยังคูลดาวอยู่ <laughs> ยังเอามาไม่ได้ นี่เป็นไงเจอหอกไปหน่อย ไม่ต้องออกท่าโจมตีกันเลยทีเดียว อืม ตายได้ยัง จะตายก่อนหรือป้อมแตกก่อนให้เลือก เออ <laughs> เรียบร้อยครับ โอ้ด่านนี้ต้องเสียพลังงานไปนิดนึงนะเนี่ย ทำไม เอ้ย ภารกิจหนึ่งสำเร็จ โอ้ แสนแปดร้อยแสนแปดหมื่น เอา ตัวนี้ออกก่อน เอาธาตุดำเข้าแล้วก็เอาแมวนั้นเข้าดีกว่า นี่ไซเบอร์พังเข้ามาก่อน อีกตัวหนึ่ง มา ขอใช้เซตเดิม เอานี้ไปผลักดีกว่าป่ะ อ่ะลองดูก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน กลิ่นคาวเลือดและปลา อันนี้มันด่านสุดท้ายไหม โอ้โห ตองยองก็น่าจะชนะด่านนี้อะ ตองยองน่าจะจัดการได้ง่ายอยู่นะ โอเค ไปเลย ตองยอง ธาตุขาวแบบนี้เสร็จตองยองแน่นอนครับ ถ้าไม่มีธาตุอื่นมาผสมนะ ตุ้ม เอฟเฟกต์ตะการตามาก <laughs> ระเบิดควันนี่นะ คือตองยองมันเป็นนินจาป่ะ อารมณ์ประมาณนินจา หรือนักดาบอะไรสักอย่างเนี่ย มีปืนนั่นน่ะ อืม เรียบร้อย สล็อตคือปิวหายไปเลย แต่ไอ้ธาตุเทพนี่แหละ จะต้องหา เราต้องปั้นสักตัวหนึ่งครับ เพื่อที่จะมาสู้เนี่ย เอาแบบที่แบบจัดการแบบอยู่หมัดอะ ไม่แน่ใจว่าโมโมทาโร่ร่างสอง โมโมทาโร่อูเบอร์จะช่วยได้ไหม เพราะว่าเห็นว่าเก่งกับธาตุแดงแล้วก็ ธาตุเทพ เอ๊ะ ใช่ปะวะ โมโมทาโร่นี่ธาตุเทพ <laughs> จำไม่ได้ไม่ได้เล่นนาน โบชิก็ได้อยู่ เรียบร้อยทุกคน ก็เดี๋ยวคลิปหน้า น่าจะลุยด่านตำนานต่อนะครับ ถ้าไม่มีด่านใหม่มานะ โอเค ก็คลิปนี้เท่านี้แล้วกันนะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะ บ๊ายบายครับผม
ถ้าไม่ดีก็แค่หันหลังกลับ ต่างคนต่างเดินไปเผชิญทางใครทางมันไม่ต้องยุ่งเกี่ยว ฉันคนนี้เกิดมาก็แค่ตัวคนเดียวเลยไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหรธรรมดา